สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 222 นะครับผม พบกับผมเช่นเคยนะครับที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับพี่ๆครับวันนี้นะครับผมก็จะนำพระสมเด็จนะครับเป็นพระบางขุนพรหมนะครับ เป็นพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ แล้วก็หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่นะครับหางสามเส้นนะครับ มาให้พี่ๆ FC ได้รับชมกันนะครับถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับ สนใจพระที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับก็สามารถโทรมาพูดคุยนะครับ ต่อรองกันได้นะครับที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 ส่วน ID Line นะครับแอดไลน์ได้ที่ TTN 987 ครับ TTN 987 นะครับผม ก็ฝากพี่ๆ FC นะครับท่านที่จะคอมเมนต์นะครับ ต่อรองราคาพระเครื่องนะครับ ก็ขอให้ไม่ต้องไปคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ให้มาโทรมาก่อนก็ได้นะครับ หรือจะแอดไลน์มาก็ได้นะครับ เพราะว่าบางทีนะครับ บางทีผมพี่พิมพ์มาปุ๊บผมตอบพี่ก็ไม่ได้อยู่อ่านพี่ก็ไม่ได้ตอบกลับกับผมละมันก็เป็นการสื่อสารกันที่ติดต่อกันยากนะพี่นะคือช่องทางก็คือด้านหน้านี้เลยนะครับนี่ครับเบอร์ ID Line นะครับ มาเดี๋ยวเรามาชมองค์แรกกันเลยนะครับ องค์แรกนะพี่ๆนะองค์นี้เป็นพิมพ์ขี่ไก่นะพี่นะพิมพ์ขี่ไก่หางสามเส้นนะครับมีรุ่นพี่ๆรุ่นเซียนรุ่นเก่าๆอายุเยอะๆนะครับ บางคนท่านก็เรียกว่าเป็นพิมพ์ไก่ต๊อกไก่แจ้นะครับเนี่ยครับพี่ๆดูนะครับนี่เห็นไหมเส้นรายละเอียดคมชัดนะครับนี่เห็นไหมตีนนะครับตีนไก่นะครับรายละเอียดคมชัดปากแหลมนะครับ เม็ดไข่ปลานะครับ1 2 3 4 5 6 7นะครับติดคมชัดนะพี่นะองค์พระหน้าตานะครับยันนะครับนี่ยันก็ติดชัดอยู่นะครับเนี่ยยันติดชัดอยู่นะ ที่เห็นขาวๆเนี่ยพี่เห็นขาวๆนี่คือคราบนะครับคราบจากผงนะครับที่เขาอุดนะครับผงพุทธคุณที่เขาอุดนะครับก็จะเลอะๆมานะครับเลอะๆมาทางนี้เลยนะครับเดี๋ยวดูด้านหลังกันนะครับด้านหลังนี่ครับพี่ๆเห็นไหมพี่ๆจะสังเกตเห็นเลยนะครับว่าเนี่ยคือธรรมชาติของเขานะครับ มีสีดำมีคราบอะไรอะไรต่ออะไรมากนะครับนี่เห็นไหมด้านหลังนะครับเป็นรอยคูดๆนะพี่ๆด้านข้างนะครับนี่นี่ด้านข้าง ดินเก่าๆเลยพี่เห็นไหมดินเก่าๆเลยนะเนี่ยเป็นชั้นๆเลยนะดินเก่าๆดูผงนะครับนี่ผงเขาก็จะออกขาวๆเป็นปูนนะบางอันก็จะออกสีเทาๆนะพี่นะแต่จะมีมวลสารนะครับจะมีเม็ดมวลสารเห็นไหมครับนี่เดี๋ยวผมเอาใกล้ๆให้ดูนะพี่ๆนะ นะครับ หลวงพ่อปานนะครับ พิมพ์ขี่ไก่หางสามเส้นนะครับ องค์นี้นะครับพี่ๆผมแบ่งปันที่ 5,500 บาทนะครับ 5,500 บาทนะพี่ๆนะ ชอบสนใจยังไงก็โทรมาพูดคุยกันนะครับ นี่พี่เห็นไหม ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะครับ อาจจะมีเสียงรถนะครับ เพราะว่านะครับบ้านผมอยู่ติดถนนนะครับ ที่บ้านติดถนนนะพี่อาจจะมีเสียงรถพ่วงรถมอไซค์ รถกระบะนะครับ บ้างนะครับ วิ่งผ่านนะครับ นี่ครับพี่ๆเห็นไหม ดูเนื้อเขาได้เก่าๆเลยพี่เห็นไหม คือบ้านเดียวกันนะผมได้มาบ้านเดียวกัน เนี่ยพระสององค์นี้ได้มาที่เดียวกันบ้านเดียวกันนะพี่นะ นะครับ ดูเนื้อเลยครับนี่เนื้อละเอียดไหมครับ ดินกรองนะครับหลวงพ่อปานเนี่ยเป็นเนื้อดินกรองนะครับ เม็ดก็จะเท่าๆกันนะครับ เม็ดกรวดเม็ดทรายก็จะเท่าๆกันนะพี่นะ เนี่ยดู เห็นไหม ดูความเก่านะครับ ไล่มานะครับ นะครับ เห็นไหมเนี่ย องค์นี้เปิดไว้ที่ 5,500 บาทนะพี่นะเปิดไว้ที่ 5,500 บาทท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 099-634-1275 นะครับ 099-634-1275 ส่วน ID Line นะครับแอดไลน์ได้ที่ TTN 987 นะครับ TTN 987 เนี่ยพี่ๆดูนะครับเนี่ยเห็นไหม เม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับ เม็ดเท่าๆกันนะครับ เพราะว่าเขาเป็น ดินกรองนะครับ ดินกรองก็หมายความว่าเขากรองดินร่อนดิน ร่อนทรายนะครับ ให้มัน ได้เนื้อละเอียดนะครับ ส่วนเม็ดกรวดเม็ดทรายก็จะ เม็ดเท่าๆกันไล่ๆกันนะพี่นะ นะครับ เห็นไหมเนื้อผงพี่ เนี่ยครับ บ้านๆเลยนะบ้านๆนะครับ องค์นี้นะครับ คู่นี้ครับได้มาบ้านเดียวกันนะพี่นะองค์นี้เปิดไว้ที่ 5,500 บาทนะครับ มาดูองค์ที่2กันเลยนะครับพี่ๆองค์ที่2เนี่ย ต้องบอกว่าเป็นพิมพ์ที่หายากอีกหนึ่งพิมพ์นะครับเป็นพิมพ์ที่หายากอีกหนึ่งพิมพ์ องค์นี้นะครับน่าจะเป็นพิมพ์อีกที่หายากนะสำหรับผมนะเพราะผมไม่ค่อยได้มานะครับเป็น พระบางขุนพรหมนะครับบางขุนพรหม กรุเก่านะครับเป็นพิมพ์ทรงเจดีย์นะ เป็นพิมพ์ทรงเจดีย์พี่ๆ เนี่ยครับพี่ๆดู ตรงเนี้ย อันนี้คือรอย ไม่ใช่รอยครูดนะพี่นะเป็นรอยหักนะครับหักซ่อมนะนี่หักซ่อม เนี่ยพี่ๆที่เห็นเนื้อเลอะๆเนี่ยไม่ใช่คราบกรุไม่ใช่คราบอะไรนะพี่นะเห็นไหม เนี่ยคือนะครับ คือช่างโบราณนะครับ ช่างสมัยก่อนนะครับ เขาก็จะใช้เนี่ยครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ใช้เนื้อเนี่ยครับ เนื้อพระผงเนี่ยครับ พระสมเด็จนี่แหละ เอามาปิดนะครับ มาซ่อมนะครับ ติดกาวแล้วก็ซ่อมนะครับเนี่ยเห็นไหม จะเป็นผงผงผงเนี่ยครับ ติดกาวแล้วก็ซ่อมมาโป๊ะโป๊ะโป๊ะไว้นะครับนี่ อันนี้ดูง่ายนะครับ บางคนถ้าดูไม่ออกแยกไม่ได้นะครับ ก็จะบอกว่าเอ้ยเป็นคราบกรุนะไม่ใช่นะพี่นะ อันนี้บอกกันตรงๆเลยนี่ไม่ใช่นะครับ นี่เป็น รอยที่ช่างเขาเอาเนื้อพระนะครับ มาปิดนะครับ ปิดรอยซ่อมนะครับ ปิดรอยซ่อม หักหนึ่งท่อนนะพี่นะ เนี่ยองค์นี้เป็นพิมพ์เจดีย์นะพี่ องค์นี้เป็นพิมพ์เจดีย์ เป็นพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ กรุเก่าบางขุนพรหมนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับพี่ๆเนี่ยเห็นไหม แล้วดูเนื้อหาเขาสิครับนี่เนื้อนวลๆครีมๆนะครับเนี่ยเห็นไหม สไตล์บางขุนพรหมนะครับนี่ สำหรับผมนะว่าผมว่าเป็นองค์ที่หายากนะสำหรับผมนะไม่ได้มาเลย น่าจะเป็นองค์แรกนะครับของบางขุนพรหมนะครับ ที่เป็นพิมพ์ทรงเจดีย์นะพี่ๆเห็นไหม เนี่ยแดงๆนี่คือชาตินะพี่ เนี่ยชาตินะครับ ผมว่าที่มันมีรอยครูดเนี่ย ผมว่าที่มีรอยครูดเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นการลอกชาติออกนะครับ เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมพี่โอ้โหนี่พี่ดูเนื้อดิ ดูความเก่าดิครับนี่ตามซอกลึกๆเนี่ยฝุ่นๆเข้าไปยัดนะครับนี่เห็นไหม นี่คือบ้านๆนะพี่นะ ถ้าจะบอกว่า แกะเอาลงมาจากหิ้งเนี่ย แบบนี้ก็ได้นะพี่ เพราะว่าอะไรดูเราจะสังเกตดูตามซอกนะพี่ มันจะมีฝุ่นมีคราบฝุ่นคราบอะไร เกาะนะครับ เกาะเข้าไปตามซอกลึกๆนะครับพี่ นะครับเห็นไหม เป็นองค์แรกนะ เป็นองค์แรกที่ผมได้มานะ เป็น พระกรุนะครับ เป็นพระกรุพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ กรุบางขุนพรหม กรุเก่านะครับ พี่ดูเนี่ยเนื้อหาเขาเห็นไหม เนี่ยเนื้อบางขุนพรหมนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับพี่เนี่ย ไอ้คราบนี้ไม่ใช่นะพี่นะ อันนี้มันเป็นเนื้อที่ ช่างสมัยก่อนเขาเอามาปิดรอยที่เขาซ่อมนะพี่นะ เนี่ยด้านข้างนะครับ ดูด้านข้างเห็นไหม เห็นไหมด้านข้างเห็นไหม เนี่ย องค์นี้นะพี่ๆนะองค์นี้นะครับ เปิดแบ่งปันนะครับ เอาราคาเลขมงคลเลยนะครับ 9,900 บาทนะครับ 9,900 บาทนะพี่นะสำหรับผมแล้วเป็นองค์นี้องค์แรกนะครับ ที่ได้มาเป็น พิมพ์ทรงเจดีย์กรุบางขุนพรหมนะครับกรุเก่า องค์สวยนะพี่นะนี่เห็นไหม ดูเหมือนจะไม่ ไม่ชัดเจนนะครับ นี่เห็นไหมทรงเจดีย์ อาจจะกดตื้นไปบ้างนะครับ ไม่ได้กดคมลึกนะครับ นี่แต่ เราเอียงดูมิติได้เลยนะครับ นี่เป็นพระที่มีมิติเลยนะพี่นะ โอเคครับผม องค์นี้นะครับเปิดไว้ที่ 5,500 บาทนะครับ ส่วนพระสมเด็จพิมพ์ทรงเจดีย์กรุบางขุนพรหมกรุเก่านะครับ เปิดไว้ที่ 9,900 บาทนะครับ เลขมงคลมงคลเลยนะครับพี่ๆโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากพี่ๆ FC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ